เริ่มแรกเราก็จะลวกมาม่าก่อนนะคะ ลวกมาม่าเส้นไม่ต้องอ่อนมากนะคะ พอสุกนิดนึงก็เอาขึ้นเนาะ ลวกมาม่าเสร็จเราก็จะนำขึ้นสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็นำใส่ถ้วยนะคะ ใส่ถ้วยเสร็จแล้วเราจะใส่พริกมาม่ากันนะคะ แม่กิ๊ฟใช้ของไวๆเนาะ อันนี้ใส่น้ำมันไปเนาะ น้ำมันแล้วแต่ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ พริกมาม่าลงไป แล้วก็ เราจะคลุกให้เข้ากันนะคะ คลุกให้ส่วนผสมเข้ากันเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะตีไข่นะคะ ไข่2ฟองนะคะที่ใช้ ตีให้ไข่ขาวกับไข่แดงเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มาม่าลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีนะคะ กิ๊บก็จะตั้งกระทะนะคะ ใช้น้ำมันรำข้าวเนาะ แล้วก็ใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ เราก็จะเทไข่ที่ผสมกับมาม่าลงไปนะคะ แล้วเราก็จะเกลี่ยมาม่าออกมานะคะ เกลี่ยไม่ให้มันกองรวมกันเนาะ เกลี่ยมาด้านข้างเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ ให้ใช้ไฟกลางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไข่อีกด้านก็จะไม่สุกนะคะ เราก็จะพลิกดูแบบนี้เนาะ พลิกดูเป็นครั้งคราวนะคะ เดี๋ยวขอให้มันกรอบอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับด้านกันค่ะ เสร็จแล้วแม่กิ๊ฟก็จะกลับด้านนะคะ เราก็จะคอยพลิกดูอีกด้านด้วยนะคะ ว่าได้ที่หรือยังเนาะ เดี๋ยวเราก็จะกลับด้านกันนะคะ โอเค ก็เริ่มกรอบแล้วนะคะ มาม่าของเราเราจะทอดจนกรอบเนาะ เดี๋ยวเราจะทอดอีกด้านสักพักหนึ่งนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ แม่กิ๊ฟก็ปิดเตานะคะ แล้วก็ตักออกได้เลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้มีดหั่นนะคะ กดลงไปนะคะ เขาก็จะกรอบอยู่หน่อยนึง เราจะหั่นแบบคล้ายๆพิซซ่าเลยเนาะ จะเอากี่ชิ้นนี่ก็ตามชอบของเราเลยนะคะ กดลงไปนะคะ จะได้ยินเสียงความกรอบของเขาอยู่นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำใส่จานนะคะ ก็ตักใส่จานเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะทานคู่กับซอสมะเขือเทศนะคะ หรือว่าใครชอบซอสพริกนะคะ ก็สามารถใช้กินกับซอสพริกได้นะคะ จะกินเปล่าๆหรือว่ากินกับข้าวก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวแม่กิ๊ฟก็จะมาทานให้ดูนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหนเนาะ นี่หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ กรอบนอกนุ่มในนะคะทุกคน ข้างนอกแบบกรอบมากๆเลยนะคะ ขอบข้างที่เป็นมาม่าก็กรอบมากนะคะ กินคู่กับซอสมะเขือเทศเนาะ จิ้มไปนะคะ ตรงนี้ก็จะนุ่มนะคะ ตรงนี้ก็จะกรอบหน่อยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ทานเปล่าๆหรือว่าทานกับข้าวก็ได้นะคะ รสชาติแบบว่าโอเคเลย รสมาม่าที่ใช้นี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะชอบนะคะ จะเอารสต้มยำกุ้ง รสหมูสับอะไรก็ได้นะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้แม่กิ๊ฟด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ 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 แล้ว
ค่ะ
สวัสดีเจ้า
จากกับบ้านเจอ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย